สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างช้าง
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งอ้อลืมไปสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับ
นะฮะ
ห่างหายไปหลายวันเหลือเกิน
นะครับผมนะครับ
นะ
มาวันนี้ ที่เห็นในหน้าจอนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ลำโพงแน่นอน
ครับผม
นะฮะไม่ใช่หูฟังแน่นอน
นะ
นะครับแต่เป็นของเล่นใหม่นะครับที่ผมบอกว่า น่าสนใจมาก
ใช่เป็นตัวที่จะมาเสริมอรรถรสในการฟังเพลง
ถูกต้อง
ที่ว่าสุดยอดเหลือเกิน
ใช่
ฮะ
ที่เห็นนะฮะก็คือ FiiO
ครับ
นะครับนี่คือเครื่องเล่นพกพาระดับ Hi Res ที่รองรับการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธพีเตอร์
ไม่ธรรมดาฮะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องเล่นต่างๆอย่างเช่นผู้ใดถ้ารู้จักคุ้นเคยกันก็คือพวกเครื่องเล่น MP3 เครื่องเล่น MP4
ครับผม
นะครับนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยรองรับไฟล์ระดับ lossless
ใช่พูดง่ายๆคือเครื่องเล่น MP3 อะไรต่างๆคือเป็นแบบ lossy
ใช่
นะฮะคือมีการ ลดทอนสัญญาณนะแต่ตัวนี้คือเป็นเครื่องเล่นแบบ
ถูก
High Res ก็คือ High Resolution ก็คือสามารถเล่นไฟล์ lossless ได้
ใช
นะฮะที่บางท่านอาจจะไขว่คว้าหาอยู่แต่ถ้ายี่ห้อตามท้องตลาดทั่วไปก็ราคาสุดเอื้อมเหลือเกิน
่ ใช่ ถูกต้องนะครับ
นะฮะแต่ตัวนี้บอกเลยว่า ไม่ธรรมดาทั้งราคาแล้วก็คุณภาพพี่ช้าง
ถูกต้องและที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือมันรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ
ฮะ ครับผม
แน่นอนมันเชื่อมต่อบลูทูธกับลำโพงบลูทูธได้
ใช่
และเชื่อมต่อกับ
หูฟังบลูทูธได้
ถูกต้องและ
เชื่อมต่อกับ
อะไรฮะ
เครื่องเสียงบลูทูธในรถยนต์ได้
เนี่ยแหละที่ผมชอบนะครับนั่นคือหมายความว่าเราสามารถไปโหลดไฟล์เพลงที่เป็นไฟล์คุณภาพดีๆระดับ lossless แล้วเอามาใช้กับลำโพงบลูทูธหูฟังบลูทูธและ
ฮะ ครับ เครื่องเสียงในรถได้
นี่แหละนะครับที่มันเจ๋ง
นะครับ ฮะ
และที่สำคัญราคาโอ้โหสบายกระเป๋ามาก
ครับถือว่าเป็นเครื่องให้เล่น Hi-Res ที่ราคาน่าจับจองมากเลย
ใช่
นะฮะ
นะครับแน่นอนนี่คือรุ่น X1 Generation 2 ของ FiiO นะครับ
ครับผม ฮะ
ที่เห็นในหน้าจอตอนนี้คือมี3สีครับคือ Silver Rose Gold และสีดำ
Let's go ใช่ครับ
นะฮะ
ฮะ
โอเคมา unbox กันเลยดีกว่า
ครับผม
นะฮะ
ฮะ unbox ก็จะบวกควบคู่ไปกับสเปคเขาคร่าวๆแล้วกัน
ใช่ครับผมนะฮะ
นะฮะว่าใช้อะไรยังไงเดี๋ยวแกะออกมาก่อนแล้วกันนะฮะ
นะครับผมเนี่ยฮะแกะกล่องออกมาก่อนนะครับ
นะ
นี่เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ
ฮะ
นะฮะ
ขออนุญาตเทนะพี่ช้าง
เทเลยฮะ
แน่นเลย
เขย่ามันออกมา
มัน ไม่ออกมันฟิตฮะ
นี่ฮะ
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าข้างในกล่อง มีอะไร ที่แถมมาให้บ้างหรือติดมาเขานะฮะ
แกะยากอีกแล้ว
แกะยากนะครับ
ของใหม่อย่างนี้นะฮะ
ของใหม่ฮะ มันก็ธรรมดาครับ
ฟิตเหลือเกิน
พอแกะตัวไปเป็นไงฮะ
ก็แค่หยิบขึ้นก็หล่นแล้ว
<laughs> นะครับ นะฮะ
ตัวนี้ฮะมาตัวนี้คือเป็นตัวสีดำนะฮะ
ครับผม
ที่จริงตัวนี้คือเราได้ test กันแล้วแหละนะฮะ
นะฮะ
ก็ตัวนี้ฮะมาในรูปร่างลักษณะคือพูดง่ายๆคือ body เขาเป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่พลาสติกนะฮะ
ทั้งตัวนะครับ
ทางตัวเป็นอลูมิเนียม anodize อย่างดีนะฮะหน้าจอขนาด2นิ้วนะฮะ
ครับ ครับผม
ด้านหน้าของเขาฮะด้านหน้าของเขาก็เรียกว่ามีปุ่ม control อยู่5ปุ่มนะฮะ
ฮะ
ก็คือมีปุ่ม shortcut menu นะฮะปุ่มแบบปุ่ม
ครับ
back อะไรเงี้ยปุ่ม
ฮะ
สำหรับ forward reverse หรือว่าปุ่มสำหรับ next กับ ย้อนกลับ
ครับ
ถ้าในโหมดเมนูแล้วปุ่มตรงกลางคือปุ่มสำหรับโอเคหรือว่าเล่นหรือว่าหยุดนะฮะในปุ่มเดียวแล้วก็ตรงกลางนี่ฮะ
คือขอแทรกนิดนึงนะครับ ที่เห็นในหน้าจอท่านอาจจะเห็นเป็นรอยสไลด์รอยสไลด์อะไรเงี้ย
เป็น นะ
คือเราเล่นมาก่อนนะครับ
ครับ
คือของใหม่นะมันไม่มีรอย <laughs> แต่ว่าผมเปิดมา
ฮะ ตัวนี้ยังมีฟิล์มกันรอยอยู่นะ
ใช่ใช่แต่ว่าเรามีการทดสอบก่อนหน้านั้นนี่มันก็เลยมีแบบ
ฮะ ฮะรอยผมเองฮะ
รอยลายนิ้วมือนะ <laughs> ใช่ครับ
ไม่ต้องส่งกองหลักฐานนะ
<laughs> นะ
ตรงนี้เป็น Touch View นะฮะก็คือเป็นปุ่มแบบว่าเพิ่มเสียงลดเสียงหมุนได้อะตรงนี้ในโหมดฟังก์ชันต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ด้านล่างนะ
นะฮะ
ด้านล่างก็จะมีคร่าวๆแล้วกันนะฮะตัวนี้ช่องเสียบหูฟังแล้วก็เป็นช่อง
ครับ
Line Out ได้
พูดง่ายๆว่าอยู่ในช่องเดียวกันเข้าไป
ใช่ครับ
set up ในโหมด setting เขาเมนูนะครับ
เมนู ครับผมนะฮะแล้วก็ตัวนี้คือเป็นช่องสำหรับ ชาร์จไฟกับ transfer ข้อมูล
ชาร์จไฟเนี่ยมีแสดงว่ามีแบตเตอรี่ในตัว
ถูกต้องฮะ
ใช้งานได้ประมาณ
12 ชั่วโมง
ครับผม
1,800 มิลลิแอมป์แบตเตอรี่
นะครับนะฮะ
ใช้เวลาชาร์จประมาณ 3 ชั่วโมง
ครับผม
ถ้าชาร์จอยู่ไปสีแดงถ้าเต็มแล้วเป็นสีเขียว
ฮะ สีเขียว
ถ้าเปิดชาร์จจะเป็นสีน้ำเงิน
น้ำเงิน
ไฟจะหมดจะกระพริบสีแดงแล้วก็มีแบตเตอรี่บอกข้างบน
ครับผมนะฮะครบเลย
ฮะเป็นไงเป็นไงผมทำการบ้านมาดีฮะ
ดีไม่ต้องถามแล้วนะครับ ดูในคลิปก็พอแล้วฮะ สั่งซื้ออย่างเดียว
ฮะ ตรงนี้ฮะตรงนี้ก็คือเป็นช่อง
<laughs> นะฮะ
micro SD card นะฮะสูงสุดรองรับได้256กิกะไบต์
กิกะไบต์
ในตัวไม่มีความจำนะ
ไม่มีนะครับ
แล้วก็ไม่มีแถมมานะ
ครับ ต้องซื้อนะครับ
ครับต้องซื้อซึ่งตัวนี้ผมใส่ของผมเข้าไปเองนะครับ
ฮะ
ถ้าท่านซื้อไปท่านจะเห็นรูโบโบอย่างนี้นะฮะ
ใช่นะครับ
นะครับโอเคพักไว้ก่อน
นะฮะ
ครับมาดูข้างในว่ามีอะไรแถมมาบ้าง
น่า
ลืมบอกไปให้ขนาด dimension เขาสักหน่อยไหนๆพูดไปแล้ว
ครับ
ตัวนี้ก็คือน้ำหนักเขานะ
ฮะ
102 กรัม
102 กรัม
ก็หนักกำลังดีเบาๆอะไม่ถึงกับเบามากไม่ถึงกับก้องแก๊งนะฮะ
นะครับ นะฮะ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือความโค้งมน
ครับผม
มีพูดง่ายมี taper มีมุมโค้งมนของตัว body นี่ต้องบอกว่ารับกับมือแล้วสวยงามมากครับนะฮะถ้าเป็นตัวอื่นก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะแต่นี้มีความโค้งมนนะฮะเนี่ยฮะ
เนี่ย ใช่ครับตัวนี้ความสูงเขาสูงอยู่ที่ 9.7 เซน
ครับผม
นะหน้ากว้างอยู่ที่ 5.5 นะครับความหนาอยู่ที่
ฮะ
1.2 เซน
ครับผม
นะครับนอนไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันหงายหลัง ที่ให้มานี่น่าสนใจ
มีอะไรบ้าง นี่ครับ
มีเคสครับ
มีเคสให้
ครับผม
นะครับลองใส่สวมใส่ดูเนี่ยลองใส่เนี่ยฮะเคสให้
ครับก็ใส่ด้านบนก่อนนะ
นี่ฮะ ใช่ครับนี่ฮะมีเคสให้ด้วยนะครับ
ครับผมก็จะมาประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
ด้านข้างก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง
ครับผม
นะครับหรือว่าในโหมดที่มันปิดหน้าจออยู่ก็กดค้างไว้ก็จะเป็นลักษณะว่า forward กับ reverse เปลี่ยนเพลง
ครับ
นะครับ แล้วก็ที่ให้มาจะมีสายชาร์จนะฮะ เป็นสาย USB นะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่ให้มาอีกพี่ช้างนี่ขยันให้เหลือเกินฮะ นี่ฮะฟิล์มกันรอย2ชิ้นนะฮะแบบหน้าเต็ม
ใช่ครับ
แต่ที่มากับเครื่องคือเขากันเฉพาะหน้าจอ2นิ้วแค่นั้น ตัวนี้คือแบบหน้าเต็มเลยก็
คือวางได้เลย
ใช้ฝีมือติดเองแล้วกันนะ
ใช่ครับนะฮะ
ฮะให้2อัน
ครับผม
ก็คือหน้าบนว่านี่ติดผิดแล้วก็นี่ติดใหม่
ติดใหม่
ก็ติดผิดอีกก็ทิ้งเลย
<laughs> นะฮะ
อ่ะ
มีโอกาสให้แก้ตัวแค่2ครั้ง
ครับ
นะครับ
ไม่ใช่คือไม่ต้องแก้ตัวคือเอาไว้ใช้เวลามันลายไปแล้วอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มี warranty ฮะแล้วก็คู่มืออยู่นี่ฮะ
คู่มือครับผม ฮะ โอเคคู่มือเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษา
นี่ครับ ขอโทษครับพี่ช้าง
มีคู่มือภาษาไทย
มีภาษาไทย
โอ้โหแสดงว่าเขาเห็นความสำคัญของคนไทย
ครับคือทำมาขายให้คนไทย
ฮะ ใช่ครับผมนะฮะ
ฮะ โอเคนี้น่าอุดหนุนหน่อยนะ
ใช่ครับผมนะฮะ
ครับเขาก็บอกนะปุ่มปิดเปิดปุ่มอะไรผมอ่านบางปุ่มผมก็ขำดีฮะก็สนุกดีฮะปุ่มลัด
ฮะ เป็นไรฮะอย่างเช่น ปุ่มลัดนะฮะ
ฮะ ที่จริงก็คือเป็น shortcut menu
shortcut menu นะครับ
ฮะผมก็ถ้าแปลเป็นไทยล่ะก็ปุ่มลัดเนาะ
ปุ่มลัด
อ๋อโอเค
ใช่ครับ ฮะ
ก็โอเคฮะ
ก็เขาแปลตรงตัวฮะเขาผิดไหม
ครับ ไม่ผิดฮะ
โอเคครับเขาไม่ผิดนะฮะ
ครับผม
โอเคต่อนะครับ
อ่ะยังไม่หมดนะที่ให้มาพี่ช้าง
โอ้โหเยอะจัง
ครับ
นี่ก็คือตัว
นี่เป็น
ฟิล์มอีก
ฟิล์มแบบ Kevlar แบบใสนะฮะไม่หมดนะฮะ
Kevlar แปะตรงไหนครับเนี่ย
ก็แปะรอบ body ฮะกรณีที่เราไม่อยากใส่เคส อยากเท่ๆครับ
เนี่ยฮะแปะเอาเองอีกนะครับมีโอกาสให้แก้ตัว2ครั้งเหมือนกัน
2 ครั้ง2สีฮะไม่ใช่เผื่อชอบสีไหนก็เลือกเอา
ครับผม มี 2สีครับเนี่ยฮะ
อันนี้
สีขาวกับสีดำ
ครับฟิล์มขาวสีดำ
เนี่ยฮะโอ้ดูลายครับเนี่ย
ยังไม่หมดพี่ช้างเขาใส่ใจเหลือเกินฮะ
โอ้โหเยอะจังอะไรเนี่ย
นี่ ให้ติ๊กเกอร์ Hi-Res Audio มาด้วย
เดี๋ยวจะหาว่าเป็นเครื่องเล่นระดับแบบธรรมดาไม่ใช่ Hi-Res ก็เลยติดเข้าไปเลย
ฮะ ใช่อาจจะแปะ3อันเลยก็ได้ฮะ
<laughs> แล้วแต่ฮะเลือกเอา
ครับผมก็เป็นกิมมิคว่ามาต่อเติมอะไรให้มันมีสีสันให้มันน่าใช้
นะครับ ใช่นะครับ
นะครับ
โอเคทีนี้ในกล่องหมดยัง
อ่ะ หมดแล้วครับ
โอเคทีนี้มาพูดถึงเรื่องสเปคเขาเลยดีกว่าว่ามีอะไรที่
อ่ะ
ต้องบอกว่าตัวนี้นี่อัดแน่นไปด้วยสเปคเทพๆทั้งนั้นเลย
ครับผมขออนุญาตเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วกัน
นะครับ นะฮะเนี่ยฮะเปิดแล้วครับ
นะฮะ ผมลืมไปพี่ช้าง
อะไร
ผมยังไม่ใส่ memory
เอาก็ปิดสิฮะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าใส่ memory เข้าไปจะได้แบบโชว์เมนูเพลงมันได้นะฮะ เดี๋ยวใส่ไปตัวนี้เดี๋ยวมันค้างอ่ะก็คือกรณีถอด mem หรือว่าใส่ mem นะฮะก็ปิดเครื่องก่อนนะครับ
ครับผม
ปิดก่อนฮะ CU ฮะ
CU แล้วเจอกัน
CU เลย
CU ฮะโอเคเสียบเมมเข้าไป
เสียบไม่ได้อย่าฝืนนะบางทีใส่ผิดทาง
ครับ
โอเค
แล้วเปิด
โอเคนะฮะ
ฮะ
ระหว่างดูหน้าจอไปแล้วกันฮะเดี๋ยวผมหาโพยสาธยายสรรพคุณมาก่อนนะฮะ
ครับเยอะเหลือเกิน
ครับผมนะ
อ่ะว่ามาเลยครับ
ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่าตัวนี้ก็คือ ไส้ในมันแล้วกันเอาไส้ในมาก่อนแล้วกันฮะก็คือเป็น
ครับ ฮะ
processor นะฮะเบอร์นะฮะ JZ4706B อ่ะ
อืม
บางท่านอาจจะไม่คุ้น
ฮะ
ตัวนี้เป็น processor ของสมาร์ทโฟนนะบอกไว้ก่อนนะฮะมาบรรจุตัวนี้
อ่า ครับผม
พูดง่ายคือมา control เกี่ยวกับการแสดงหน้าจอต่างๆนะการควบคุมต่างๆนะเบอร์นี้อาจจะคุ้นดีในพวกสมาร์ทโฟน
ครับ รองรับภาษาไทยไหม
รองรับภาษาไทยครับ
นี่แหละฮะคือพูดง่ายๆว่ามีเมนูภาษาไทย
ใช่ถ้าเปิดมาใหม่ปุ๊บนะฮะก็คือมันให้ set up language set up ภาษานะฮะผมก็พลาดไปฮะกดโอเคไปเลยมัน
ฮะ ฮะ
default ที่ภาษาจีน
อ่า
แล้วก็กดไปกดมาคำว่า language มันมีคำเดียวที่มีภาษาอังกฤษคือคำว่า language นอกนั้นไม่มีเลยฮะ
ครับ
หาคำนั้นให้เจอแล้วกัน
อ่า
แล้วก็มีภาษาไทยให้เลือก
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือว่าเปิดมาครั้งแรก language ปุ๊บต้องปรับทันทีให้เป็นภาษาไทย
ครับผม
หรือบางท่านอาจจะใช้ภาษาอังกฤษแต่ว่าเวลาเราเปิดเพลงถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทยมันอาจจะเป็นตัวภาษาต่างดาวเพราะฉะนั้น
ครับบางฟอนต์ไม่ support
ใช่เพราะฉะนั้นเป็น
แต่ส่วนมาก support ฮะที่ผม test ดูแล้ว
อ่า เทปแล้วใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ครับ เป็นภาษาไทยเลยชื่อเพลงชื่อนักร้องขึ้นภาษาไทยให้เลย
ถึงแม้ว่าเมนูจะเป็นอังกฤษเหรอครับ
ถูกต้องฮะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ตัวนี้คือเมนูเป็นภาษาไทยด้วย
อ่าโอเค
นะครับนะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้คือใช้ชิปของภาคถอดรหัสฮะภาค DAC นั่นเองฮะคือ
ครับ
PCM 5242 คุ้นกันอยู่แล้วสำหรับ FiiO
โอ้โห
คุณภาพนี่ไม่ต้องห่วง
ตัวนี้ไม่ต้องห่วงครับ
ฮะ
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้ภาคขยายนะฮะภาคขยายเขาจะมี IC 2 ตัวคือภาคขยายฝั่ง Op Amp และภาคขยายแบบเป็น amp นะฮะก็คือตัว OPA 3 2322 ของ Texas Instrument นะฮะแล้วก็ตัว ISL ฮะ28291
โอ้โหนี่ก็ตัวเทพ
ใช่ครับซึ่งเขาให้ค่าพารามิเตอร์ที่น่าสนใจมากพี่ช้าง
นะฮะ ครับ
ค่าความเพี้ยนอยู่ที่ 0.003% แค่นั้น จะน้อยไปไหน
<laughs> สุดยอดมากเลยฮะต้องบอกเลยครับว่าโอ้โห
นะ ส่วนสเปคอื่นคร่าวๆนะฮะตัวนี้คือเรื่องแบตเตอรี่ที่แจ้งไปแล้วชาร์จ
ฮะ
3 ชั่วโมงใช้ได้ 12 ชั่วโมงฮะแบตเตอรี่ 1,800 มิลลิแอมเป็นลิเธียมโพลิเมอร์
ครับ ครับผม ฮะ
นะฮะแล้วก็ตัวนี้คือรองรับหูฟังนะฮะถ้าเราใช้ลักษณะหูฟังตั้งแต่
ครับ
16 ถึง 100 โอห์ม recommend
เออ
แต่ถ้าความอิมพีแดนซ์สูงกว่านั้นต้องมีแอมช่วย
แอมช่วย
นะครับอย่างมีหูฟัง
นะครับ
overhead ใหญ่ๆ 300 โอห์มเนี่ยต้องมีแอมช่วยละ
ใช่ ต้องแอมช่วย
ก็ไปเลือกดูรุ่นไหนที่ท่านชอบของ FiiO
ฟิโอนะครับ
นะครับนะฮะ
นะฮะ
ตัวนี้ส่วน Line Output เนี่ยคือ Output เขาสามารถเซตได้ทั้งแบบหูฟังและแบบ Line Out Line Out เขามีสัญญาณแรงถึง
อืม
1.7 โวลต์นะ
ครับ
สามารถคือถ้าเสียบ Line Out คือสามารถขับลำโพงพวก Active ทั่วไปได้สบายเลย
ฮะ
เพียงพอนะฮะส่วนว่าภาคขยายของเขาก็คืออยู่ที่ 130 มิลลิแอมนะที่เป็นกระแสออกมานะครับก็เรียกว่า
อืม ครับผม
สบายๆเลยในการใช้งาน
ครับ
ส่วนนี้มาที่หัวใจหลักเขาเลยดีกว่าพี่ช้าง
อะไรฮะ
นะครับ support ไฟล์ไหนบ้างที่เขาเล่นได้
ถูก
อันนี้สูงสุดคือเขา192กิโลเฮิรตซ์32 บิตนะที่เขาถอดรหัสได้
สุดยอด
นะฮะก็ไฟล์ lossless support นะคือไฟล์ lossy support อยู่แล้ว
ครับ
คือพวก MP3
Lossy ก็คือ MP3 MP4
MP3 AAC WMA OGG อะไรพวกนี้ lossy นะฮะส่วน lossless ก็คือไล่มาเลยฮะตั้งแต่ APE ไฟล์เลยฮะ
ครับ
192กิโลเฮิรตซ์24 บิตนี่สบายๆ FLAC ไฟล์ฮะ192กิโลเฮิรตซ์24
ฮะ
บิตก็มีปัญหา WAV ไฟล์ ฮะรองรับได้ถึง32 บิตนะครับ
นะ
แล้วก็พวก AFF WMA แล้วก็ Apple Lossless ไฟล์ที่192กิโลเฮิรตซ์24
เอาง่ายๆ
บิต
สเปคที่พีเตอร์พูดในคู่มือ
มี
มีนะครับ
ไปเลือกดูแต่ยังขาดไปอย่างหนึ่งนะ
ครับผม อะไรฮะ
DSD ยังไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับ
DSD ไม่มีนะครับ
ครับผม
ครับผมคือพูดง่ายๆครับว่าสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยผมอยากฟังเพลงที่มันคุณภาพดีๆต้องเอาเพลงที่เป็น lossless นะครับไม่ใช่ lossy เพราะถ้าคุณใช้
นะ
lossy มันก็ได้คุณภาพระดับหนึ่งนะครับ
ครับผม
นะฮะ
นะ ทีนี้เรามาหัดเล่นกันนะพี่ช้างตัวนี้สมมติว่าผม
ครับ
อันนี้คือมันจะเป็นรายการเพลงที่ ตัวนี้ฮะก็คือมันจะมีเมนูอยู่ 3-4 อย่าง ตัวแรกนั่นคือที่ไฟล์ที่กำลังเล่นอยู่นะฮะแล้วก็หมุนมาได้ ตัวที่ 2 คือการแบบหมวดหมู่ที่เราทำไฟล์ไว้นะฮะตัวนี้คือเป็นโฟลเดอร์ไฟล์เพลงนะฮะตัวนี้คือการ
ครับ
setup เกี่ยวกับการเล่นเพลงนะฮะ
อืม
ตัวนี้ก็คือการ setup เครื่องนะครับเนี่ยถ้าจะเอาตัวไหนเราก็กดตรงกลาง นะครับ
เนี่ยฮะ
ก็จะไล่ไปเรื่อยๆบลูทูธนะครับ สมมติว่าบลูทูธ
เนี่ยมีบลูทูธเนี่ยฮะครับผมนะฮะ
on นะครับ ทีนี้เราก็มาที่ตั้งค่าบลูทูธนะครับ หมุนไปนิดนึงนี่กดเข้าไปนะฮะ ค้นหาอุปกรณ์
ค้นหาอุปกรณ์ อันนี้เราพูดถึงกรณีบลูทูธนะครับเพราะเสียบสายเนี่ยมันเป็น
ครับผม
basic อยู่แล้วนะครับ
สักครู่นะ
นะฮะ
เราก็ต้องมีลำโพงบลูทูธนะฮะเดี๋ยวผม pair บลูทูธก่อน
นี่ครับลำโพงตอนนี้ตัวเทพของเราอะไรฮะขอพูดถึงตัวนี้หน่อยเอากล่องมาหน่อยพีเตอร์
นะ
นี่ครับ Harman Kardon Go Play Mini ที่กำลังโคตรมาแรงที่ร้านเลยนะ
เทน้ำเทท่ากันเลยนะ
ใช่ครับคือต้องบอกว่าเป็นลำโพงบลูทูธที่มาแรงจริงๆช่วงนี้นะครับ
ใช่ก็เป็นตัวที่เราทำให้เราน่าชื่นตาบานกันไปตามๆกันนะฮะ
ใช่เพราะว่าคุณภาพเสียงไม่ต้องห่วงฮะสุดยอดจริงๆถูกต้อง
แนะนำใครไปก็ไม่ผิดหวัง ขนาดส่งไปรษณีย์ไปยังโทรกลับมาขอบคุณเลย
ถูกต้อง
บอกเลยฮะเหมือนเราขายแบบร้านขายยาเลยว่างั้นหนังกลางแปลงอะไรมัน คุณภาพมันสุดยอดจริงๆครับตัวนี้
ใช่นะครับโอเคทีนี้เอามาจับคู่กันกับเจ้า
นะ
FiiO X1 Generation 2 ดูนะครับเนี่ยฮะพอให้ค้นหาปุ๊บจะยังไงฮะ
ครับ มันก็จะเจอ
นี่ครับเจอแล้วฮะ
ครับ
นี่ครับนี่คือการปกติแล้วถ้าเป็นเครื่องเล่นเนี่ยคุณต้องเสียบสายแต่ตัว X1 Gen 2 เนี่ยไม่ต้องครับบลูทูธได้เลยนะครับ
เราก็กลับไปเล่นเพลงได้นะฮะ
เนี่ยออกมาปุ๊บเจอปุ๊บไปเล่นเพลง เพลงก็คือโหลดอยู่ที่ตัว micro SD card
ครับผม
นะครับนะฮะ ทีนี้ขอคุยกับพี่เตอร์สั้นๆ เพื่อให้
ฮะ
คุณผู้ชมเข้าใจว่าไฟล์ที่เป็น lossless นะครับ ตรงนี้เนี่ย
ครับผม
ทางร้านเราไม่ได้มีบริการนะครับ
ไม่มีฮะไม่ต้องถามคือเราไม่มีครับเราก็แค่ศึกษาให้รู้แค่นั้นเอง
ใช่ ใช่คือคุณลูกค้าสามารถที่จะไปหาเองได้
นะครับ ครับผม
นะครับผมก็
ก็อยากรู้ว่าหาได้จากไหนถามอากูเลยฮะอากูบอกแน่นอน
Google มีใช่
อากูเกิลฮะ
ครับผมนะฮะ
ถามอากูแล้วกันฮะว่าเพลงไหนอะไรยังไงฮะ
ใช่ ครับผมมันเดี๋ยวมันมีเองฮะแหล่งเยอะแยะนะครับลองไปดูแล้วกันนะครับโอเค
นะครับ ครับผม อ่ะ
นะฮะทีนี้โอเค connect แล้วยังไงต่อ
ก็ เล่นนะ
เนี่ยฮะ
แป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่ฮะสักครู่
ทีนี้ระหว่างนี้อาจจะมีลูกค้าบางท่านถามว่า ตัวนี้เนี่ยเป็น player เนี่ยนะครับ แล้วถ้าไม่เล่นเป็น player เอาตัวนี้มาเป็น DAC ได้ไหม
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้นะครับเขาพูดง่ายๆเขาเป็นเครื่องเล่นที่มีDAC ในตัว แต่เขาไม่ทำหน้าที่ DAC นะครับ
ครับผม สักครู่นะฮะ
ได้ยังฮะ มาแล้วฮะ
พอดีผม set output มาเป็นหูฟังนะฮะ ก็ volume สามารถ control ได้นะที่ตรงนี้นะฮะ
เนี่ยฮะ
กดด้านบนนะ แล้วก็สามารถหมุนเพิ่มเสียงได้นะ นี่นะ สูงสุดอยู่ที่100ถ้า volume ฮะอยู่ที่เราตั้งนะ
นะ
ซึ่ง volume ของตัวนี้กับตัว
ลำโพง
ลำโพงจะไม่ถึงกันนะ
จะไม่ ถึงกัน
ก็จะแยกกันนะฮะเพราะว่าลำโพงดังสุดแค่ไหนนี่เพิ่มถึง100มันก็ดังแค่นั้นแหละนะครับจะไม่เหมือนสมาร์ทโฟนเหมือน
ครับผม ใช่
iPhone ลิงก์เข้าไปจะไม่ใช่
ครับ
นะครับ
นะ
ก็ประมาณนี้นะ
ฮะ นี่คือความเจ๋งของเขาในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนอกจากลำโพงบลูทูธแล้วเขายังเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธได้ด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
ก็คือสามารถ ค้นหาเหมือนค้นหาเมื่อสักครู่นี้
ใช่
นะครับก็ค้นหาอุปกรณ์ไปเรื่อยๆได้
และ ถ้าเอาไปใช้ในเครื่องเสียงรถยนต์
เราก็ถ้าคือรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะฮะส่วนมากเครื่องเสียงเขาจะมีพวกบลูทูธอยู่แล้ว
ใช่ บลูทูธก็ใช้ตัวนี้ได้เลย
ค้นหาได้เลยอย่างพวก Honda พวกอะไรมีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ มีอยู่แล้ว
แต่ถ้าเป็นเครื่องเสียงรุ่นเก่าที่ยังไม่มีก็สามารถซื้อบลูทูธ receiver ที่เราได้นะฮะเลือกรุ่นได้เลย
ใช่
นะไปต่อเข้าช่อง AUX ของรถท่านนะฮะก็ลิงก์ตัวนี้เข้าไปได้เลยได้ฟัง
ใช่ครับผม
lossless แน่นอน
แน่นอนก็
ครับ
นี่ฮะคือความเจ๋งของเขาคือเพิ่มฟังก์ชันการทำงานที่ทำให้เราสามารถใช้งานได้ smart ขึ้น
ครับผม
นะครับสำหรับตัว
นะ
FiiO X1 Gen 2 นะครับ
ครับ
นะฮะ มีอะไรอีกไหมฮะ
ส่วน
นอกจากตัวฟังก์ชันบลูทูธจริงๆแล้วที่เราอยากโชว์ก็คือเรื่องของฟังก์ชันบลูทูธส่วนฟังก์ชันอื่นเนี่ยมันสามารถใช้งานได้แล้วอย่างเช่น ถ้าจะต่อกับหูฟังที่เป็นหูฟังแบบมีสายก็ต่อได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับหรือจะต่อกับลำโพงที่ต้องใช้เสียบสายไม่ผ่านบลูทูธก็ทำได้อยู่แล้วปกติ
ครับผมส่วนฟังก์ชันข้างในครับของเขานะก็สามารถปรับ
นะฮะ
balance ได้นะฮะปรับ
ครับ
Equalizer ได้โหมดมีโหมดสำเร็จรูปให้นะฮะจะเป็นโหมดแบบ pop dance jazz มีให้แล้วก็จะปรับตามใจตัวเข้าไปเล่นได้เลยมีครบเลย
ใช่ดูคู่มือ
การ manage ต่างๆครบเลยใช่แต่ว่าตัวนี้นะฮะ
นะฮะดูคู่มือได้ ครับ
เล่นผ่าน Wi-Fi ไม่ได้นะครับ บางท่านว่าสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วเล่นเพลงจากเน็ตได้หรือเปล่าไม่ได้นะฮะเล่นเพลงจาก Memory เท่านั้นนะครับนี้เจาะจงกันเลยที่เป็น
นะฮะ
Hi-Res ตัวนี้นะครับ
พูดง่ายๆว่าเพลงต้องมาจากการดาวน์โหลด หรือเอาเพลงลงใน Micro SD card เท่านั้น
ครับผม
นะครับนะฮะ
ก็สถานีเพลง lossless ไฟล์ต่างๆก็ไปหาซื้อหาจ่ายตังค์ได้ตามอินเทอร์เน็ตนะฮะ
ใช่
มีให้เลือกเยอะแยะเลย
นะครับไปดูใน Google ฮะเยอะแยะเลยครับเลือกเอาเลยนะฮะ
นะครับ ครับ ใช่ก็สนับสนุนสินค้าลิขสิทธิ์เขาแล้วกัน
ครับ
นะครับผม
นะฮะ
นะก็ไปหาสมัครสมาชิกแล้วก็เสียค่าบริการรายเดือนอะไรก็ว่าไป
ทีนี้เพิ่มเติมแสดงว่าเมื่อกี้ที่พีเตอร์บอกว่าเชื่อมต่อ
นะฮะ
Wi-Fi ไม่ได้นั่นคือหมายความว่าไม่สามารถดึงไฟล์จากอินเทอร์เน็ตเข้ามาเล่นได้
ถูกต้องฮะ
นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะฮะ
แต่เราโหลดลงคอมแล้วเอา memory ก๊อปจากคอมมาใส่อะไรเงี้ยนะครับ
ครับผมนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยความสามารถยังไม่ถึงระดับ Wi-Fi
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้า Wi-Fi นี่โอ้โหราคา
ฮะ
เกือบ 20,000 นะฮะ
เกือบลืมเลยฮะราคาเท่าไหร่ช้างตัวนี้
อะไร ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 3,490 บาทพีเตอร์ ถูกมาก
บอกเลยฮะถ้าปกติถ้า lossless แบบของแบรนด์ของยี่ห้อดีๆ หลักหมื่น up ทั้งนั้นเลย
ใช่
นะฮะตัวนี้มาในราคานี้บอกว่ารีบเลยฮะจับจองเป็นเจ้าของฮะ
ใช่ครับ
ซื้อก่อนได้ใช้ก่อนส่วนมากคือถ้าเป็นรุ่นนี้รุ่นก่อนๆมันไม่มีบลูทูธฮะ
ไม่มีฮะตัวนี้มี
ถูกต้องครับ
นะครับ
แล้วก็ที่ผมเคยทดสอบพี่ช้างเทียบกับสมาร์ทโฟนของผมนะฮะสมาร์ทโฟนผมเนี่ยระยะบลูทูธเสถียรกว่าสมาร์ทโฟนผม
ฮะ ครับ อือหื
ก็คือปกติคือผมสมมติว่าผมฟังเพลงอยู่ในร้านหน้าร้านนะเดินเข้าห้องน้ำสมาร์ทโฟนติดตูดไปให้เพลงสะดุดฮะ
อ ครับ ฮะ
แต่ตัวนี้ฮะเดินถึงหลังร้านเลยหยิบ ช้อนหยิบจานอะไรมา เพลงดังปกติฮะใช้ได้เลยนะเสถียรกว่า
โอ้โหแสดงว่าความนี่เป็นบลูทูธเวอร์ชัน 4 4.1 นะครับ
4.1 ฮะ 4.0 เท่าทีตัวนี้ 4.0 นะครับ
4.0 4.0 นะครับ ก็ต้องบอกว่าแสดงว่าตัว ฮาร์ดแวร์ที่เป็นบลูทูธค่อนข้างที่จะคุณภาพดีนะฮะ
ใช่ครับคุณภาพดีเลยแหละ
ครับผม
นะฮะ
แน่นอนมีบริการแล้วที่ store ลำโพงออนไลน์ .com ของเรานะครับราคาทั้งหมด
ฮะ
3,490 บาท
ฮะจัดส่งทั่วประเทศเลยฮะ
ท่านจะ ใช่ท่านจะสั่งซื้อผ่าน Line แอดของร้านนะครับหรือผ่าน
ฮะ
Facebook หรือโทรมาหรือสั่งในระบบ
ฮะ
ชำระเงินทั้งถ้าในระบบเนี่ยชำระเงินได้แบบเงินสดแล้วก็ผ่านบัตรเครดิต
ครับผม
ที่เป็น PayPal
ฮะ
ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะฮะ
ใช่ฮะก็
ครับท่านจะสามารถที่จะสั่งซื้อแบบเงินสดก็ได้หรือเป็นแบบพกงหรือผ่านบัตรเครดิต
ได้หมดฮะ
ที่ได้ฮะ
ท่านเสียตังค์เมื่อไหร่ก็ได้ของเมื่อนั้นแหละฮะ
ถูกต้องฮะ
ถ้าท่านไม่เสียตังค์ก็อาจจะยังไม่ได้
ใช่ครับเพราะเรา
นะฮะเชิญมาเสียตังค์ที่เราได้เลย
แน่นอนเพราะเราไม่ใช่
ฮะ
ศูนย์สังคมสงเคราะห์
ฮะ
<laughs> เราเป็นร้านค้าออนไลน์
ครับเราชัดเจนเหลือเกินนะสองคนเราเนี่ย
เราชัดเจนมากครับ
เราขายของฮะ
เราไม่ได้มากันเล่นๆเรามาขายของ
ครับ อ่ะ มาชวนท่านเสียตังค์เนี่ยฮะ มีแฟนบางท่านแซวนะว่าคือเขาบอกแฟนเขานะเขาแฟนเขาคุยกันสองคนว่า
ครับ
อย่าดูมันมากไอ้สองคนนี้ดูมันทีไรเสียตังค์ทุกที เขา
นะครับ
พี่ผู้ชายรู้สึกอัดอั้นแล้วมาเล่าให้ฟังอ๋อดูผมนะครับ
นะครับผม
นะฮะ
โอเควันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมการรีวิวเจ้าตัว FiiO X1 Generation 2 นะครับ
Gen 2ครับผม
นะฮะ
มีไว้บริการแล้วเชิญท่านมาเสียตังค์ได้เลยนะ
ครับผม ได้เลยครับโอเควันนี้ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ